ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้พอดีมีลูกค้าจาก จังหวัดหนองคายนะครับโทรมาสั่งต้นพันธุ์มัน
ดูดิ
แกบอกให้ส่งให้
ไม่
ผมก็เลย
ไม่พูดดูเนี่ย โอ้โห โอ้โหไม่ขยับโอ้โหเด็กเชี่ย
แก อ่า
ไม่ฮะ
ดูมือคนนะครับมือคนกับต้นมันนะครับผมนะฮะแขนเนี่ยฮะ
ว่าง
เห็นไหมครับนั่นน่ะ ดูนะครับนั่นน่ะ
อืม
มันใหญ่ขนาดนั้นจริงๆครับผม
แต่คนเล็กคนอีกนะ
ใช่ครับ บอกเลยว่าโอ้โห
เฮ้ยมีเป็นเป็นบางต้นที่เขาไม่เอาต้นใหญ่อะ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะนี่คือต้นขนาดใหญ่ครับและ
ใหญ่สุด
แล้วข้างในพอดีมันค่ำแล้วครับวันนี้ผมพอดีเลิกจากนามาก็เลยมาค่ำครับผม
เลย
ต้นใหญ่มากครับบอกเลยว่า <laughs> นิ้ว นิ้วขึ้นครับผม นิ้วขึ้นถึงสามนิ้วแต่สำหรับต้นนี้โอ้โหสามนิ้วกว่าครับ ใหญ่มาก ฉะนั้น ความสูงตอนนี้ก็น่าจะประมาณห้าเมตรครับผม อ่า นั่นนะครึ่งเสาไฟฟ้าแล้วกันนะไม่ไม่ได้พูดเกินความจริงนะเนี่ยเนี่ยครึ่งเสาไฟฟ้าเลยครับผม ครับ โน่นนะ ก็เลย <laughs> ผมหนักใจแทนลูกค้านะครับที่จะให้ ส่งเพราะว่าค่าขนส่งค่อนข้างแพง ถ้าท่านมีรถเอารถมารับเองผมว่าจะคุ้มกว่าครับผม เพราะว่า ถ้าท่านมาเจอต้นพันธุ์มันของผมแล้วท่านจะ <laughs> อึ้งนะครับอันนี้บอกเลยว่าต้องอึ้งครับผมเพราะว่ามีหลายๆท่าน ไม่ ไม่ค่อยได้ เห็นต้นพันธุ์ที่มันใหญ่ขนาดนี้ครับผม ก็เลย ไม่ใช่ว่าผมถ่ายแค่ต้นเดียวนะครับ เนี่ยผมพาท่านผู้ชมเดินดูครับผม อันนี้ถือว่าไซส์เล็กนะเนี่ย เนี่ยไซส์ใหญ่ครับผม อ่ะ ครับ <laughs> ถ้าสองกิ่งนะบอกเลยว่า <coughs> ครับ เห็นไหมฮะ ครับเนี่ยฮะต้นพันธุ์มันใหญ่ขนาดนี้เลยครับผม ครับ ถ้าต้นที่เป็นสามกิ่งก็จะมีไซส์แต่ก็นิ้วกว่าครับผมเนี่ยอย่างนี้ก็นิ้วกว่าถ้าต้นเดียวด้วยแล้วโอ้โหจบกันเลย ใหญ่มากครับ ก็ ท่านคงเห็นแล้วนะครับทีเนี้ย ถ้าท่านตีรถมานะครับผม คุ้มยังไงก็คุ้มครับอันนี้ผมบอกได้เลยว่าท่านได้ต้นพันธุ์ที่สวยและสมบูรณ์ ครับ ปลอดโรค ก็ อยากจะให้ท่านเนี่ยอย่างเงี้ยต้นเดียวนี้โอ้โห มันใหญ่มากครับ เนี่ยก็เดี๋ยวเตรียมดินฝั่งนี้ กำลังไถไว้ก็เดี๋ยวจะปลูกนะฮะแล้วก็มีแปลงข้างในอีกแปลงครับผม นะ ครับ ก็ ยังไงก็ฝากไว้นิดนึงนะครับท่านที่จะให้ผมส่งผมส่งนะครับแต่ว่า ท่านจะไม่คุ้มอันนี้บอกเลยว่าท่านจะไม่คุ้มกับค่าขนส่งนะครับเพราะว่าค่าขนส่งจะ เขาคิดเป็นน้ำหนักนะฮะทีนี้ต้นพันธุ์เราใหญ่แล้วก็สมบูรณ์ครับ อันนี้ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ ตอนที่ผมไปซื้อมาน่ะ ต้นพันธุ์ขนาดนี้เลยครับผมนี่ อันนี้น่าจะโดนยาฆ่าหญ้า มันก็เลยไม่ใหญ่นี่ครับนี่ประมาณไซส์นี้จริงๆครับผม แต่พอมาอยู่กับผมแล้วมัน มาปลูกที่นี่แล้วมันต้นใหญ่ ครับผมต้นใหญ่แล้วก็สูง ครับ นะฮะครึ่งเสาไฟฟ้าเลยกันเห็นไหมครับ ก็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าท่านที่ต้องการต้นพันธุ์เกษตรยักษ์นะครับผม อ่าไร่หนึ่งก็สิบตันอัพนะครับอันนี้ ถ้าท่านไม่แน่ใจมาที่สวนมาชมก่อนได้ครับผม เรายินดีพาชมสวนนี่มียังมีอีกนะครับมีอีกสองแปลงฝั่งนู้นแล้วก็ด้านหน้าครับผม ครับ
วันนี้วันนี้มันมันเริ่มมันก็มันก็ดีขึ้น
ครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้ว ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ